สาม สี่ สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบเอียงข้างค่ะหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก รอบสุดท้ายค่ะ ยักไหล่ค่ะข้างหนึ่ง สอง สามหนึ่ง สองก้มไปข้างหน้าเหยียดเลยค่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหยียดแขนแล้วเหวี่ยงไปข้างๆหลังหนึ่ง สองเหวี่ยงข้างอีกสาม สองเหวี่ยงให้สุดแขนเลยค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคมาลำค่ะค่ะย่ำ แปด เอาเลยค่ะ นวดไหล่ นวดไหล่ ค่ะ วางตรงค่ะหนึ่ง รำตามดนตรีค่ะ เหวี่ยงแขนเลยค่ะ ได้เวลา ยก ยก แขนลงหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก รอบสุดท้ายค่ะ โอเคค่ะถอยไปด้านหลังนะคะแล้วก็เหวี่ยงมือมา ขึ้น ขานี้มาเหวี่ยง ถอยไปอีกขาหน้าเหยียดตรงขาหลังงอ ขึ้น เงยหน้ามองท้องฟ้าเอาลงมาค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก รอบสุดท้ายค่ะเจ็ด แปดเฉียงไปด้านซ้ายค่ะเข่าหน้างอขาตึงเหยียดแขนให้สุดกดสะโพกลงไปเลยค่ะ แยกขาให้กว้างนะคะแยกขาให้กว้าง ต้นขาด้านในค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกันเหยียดให้สุดเลยค่ะยืดต้นยืดด้านข้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคค่ะดันสะโพกไปด้านหลัง กดลงไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนข้างค่ะเหงื่อเริ่มออก ยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะก่อนที่เราจะไปวิ่ง กล้ามเนื้อหรือส่วนต่างๆที่หดอยู่เขาจะได้ยืดพร้อมที่จะได้กางแขนค่ะ ยืดส้นเท้ากดสะโพกลงไป สี่ สามสองหันหน้ามาเลยค่ะ เก็บขาเข้ามาเก็บขาเข้ามาส้นเท้าไหล่ กระดกส้นเท้าขึ้นมานับสิบครั้งเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขอเสียงนับเลยค่ะ สุดยอด สุดยอดค่ะ โอเคค้างไว้ค่ะลากเท้ามาชิด ค้างไว้นะคะลากเท้ามาชิดค่ะแล้วก็ลดมือลงระหว่างหน้าอก ค้างไว้ค่ะ ก้มศีรษะลงไปค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะปรบมือตัวเอง
ขอบคุณครับทางไทยแลนด์มุกดาหารครับเดี๋ยวช่วงนี้ทางทีมของเราถ่ายภาพด้านล่างนะครับทุกท่านยังประจำอยู่ที่เดิมครับ ท่าน ประธานแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการครับขออนุญาตรวมเป็นอีกหนึ่งแถว ภาพแรกขอเป็นยืนนิ่งนะครับแล้วก็ยิ้ม ให้เต็มมุมปากเลยนะครับ และกำกำปั้นนะครับข้างขวาของท่านขึ้นมานะครับนี่คือท่าสตรองนะครับท่าสตรอง เอาแค่ระดับ ใบหน้าก็พอนะครับไม่ต้องสูงมากนะครับ และมองมาที่กล้องนะครับ ทำหน้าแบบสตรองสตรองด้วยครับผม
เพื่อเป็นการต่อสู้ร่วมกันต่อสู้กับ stroke นะคะ No stop no stroke นะคะ ก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อป้องกันโรค stroke นั่นเองค่ะ
และชูมือขึ้นให้สุดพร้อมกับตะโกนเฮ้ นี่แหละครับนี่คือพลังของชาวมุกดาหารในการต่อสู้โรคสโตรกนะครับ มุกดาหาร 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 ครับแล้วก็ในลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดา